สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็พบเจอกันในวันจันทร์วันที่ 29 นะคะ วันนี้ก็จะนำเสนอตัวเลขเด็ดๆ เด็ดๆโค้งสุดท้ายแล้วนะคะ ก็ ยังไงก็ขอฝากช่องน้องมีโชคพารวยด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดไลค์กดแชร์แต่ทางช่องด้วยนะคะ วันนี้นำเสนอของตัวเลขของปู่ยอดและปู่578นะคะ แล้วก็หลวงพ่อไม่อยากดังเนาะก็หลายๆท่านนะคะ ก็ดูให้จบนะคะเผื่อมีหลายสำนักเลยนะคะ ที่ตัวเลขเข้าเนาะค่ะเดี๋ยวมาให้ดูตัวเลขของตัวเก่าของปู่ยอดเนาะปู่ยอดก็ กลับมา 2-3 งวดติดแล้วนะคะ ก็ตัวเลขเข้านะคะ ตัวเลขให้ต่องวด67เนาะถ้าคนก็ติดตามเขาก็ได้นะคะ97นะคะ67และ97เนาะเพราะ6กับ9กลับหัวกันนะคะ ก็ส่วนแอดก็ชอบซื้อแบบนี้นะคะ แต่งวดที่แล้วไม่ชอบมากเลย เพราะว่าเป็นเลขเก่าเนาะเป็นที่เลขที่ออกแล้วนะคะ มางวดนี้ค่ะฝันปู่ยอดฝันมาปู่ขาวมาบอกเลขนะคะ791เป็นปริศนานะคะ ตีเป็นเลข791เนาะแอดอาจจะมีเสียงรบกวนเนาะเสียงพัดลมดังนะคะ เพราะว่าร้อนมากเลยนะคะ ออกจากพัดลมไม่ได้เลยนะคะ ก็อันนี้ก็เปิดตัวที่อยู่ข้างบนเนาะแค่นี้ก็เหงื่อแตกแล้วนะคะ เพราะว่ากรุงเทพไม่ว่าที่ไหนเนาะร้อนมากเลยนะคะ ค่ะ ไปต่อเนาะปู่ขาวให้ปริศนาปู่ยอดนะคะ ให้จับตั๊กแตนนะคะ ก็ตีเป็นเลข971หรือ9หรือ790นะคะ ตัดเล่นเอาเนาะ97 71 91 90นี่เอสเขียนซ้ำเนาะก็เลยขีดออกเนาะฟันตรงงวด69โทษค่ะพูดผิดค่ะฟันตรงงวด63หรือเป็น93เนาะกันไว้ให้เลยนะคะ เพราะว่าเหมือนงวดที่แล้วเผื่อบางคนเขานั่นเนาะเพราะเลข9กับเลข1ของสำหรับตัวเอสเองจะมีปัญหานะคะเว้นแต่ว่าไม่ชอบและไม่ซื้อนะคะ ถ้าตัวเลขชอบเราก็ต้องซื้อเนาะนี่นะคะแคปหน้าจอไว้เลยค่ะ ชัดเจนนะคะ ต่อไปค่ะเซียนขาดปัดค่ะ ของงวดที่แล้วเนาะของงวดที่แล้วก็เน้นตัวเดียวมีแต่เน้นตัวเดียวนะคะ มีแต่หลัก79ยังเหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะคะ597 579เนาะตัววิ่งก็เข้านะคะ9บนล่าง เข้าบนล่างเลยนะคะ ขาดปัดเนาะจากช่องมหาเฮงนะคะ ต่อไปค่ะ ของวางงวดนี้ค่ะ เดี๋ยวมันจะปลิวหน่อยแต่ก็ต้องทนนะคะ เพราะว่าร้อนมากเหงื่อแตกแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ สูตรของค่ะเซียนขาดปัดมางวดนี้นะคะ วันที่ 2 เดือนพฤษภานะคะ สูตร 3 ตัว 800 750 835 วงกลมที่ 835 ค่ะ 3 ตัว 2 ตัวมี 35 และ 00 นะคะ ฝันล่าง 05 55 15 92 ฝัน 278 กับ 15 รอโค้งสุดท้ายอีกนะคะ เพราะว่าโค้งสุดท้ายเขาจะมาย้ำตัวเลขอีกนะคะ ของเซียนขาดปัดนะคะ แคปหน้าจอไว้เลยค่ะ ต่อไปค่ะ ปู่578 เนาะ เลขสูตรบนวิ่ง 9 มี 92 91 และ 99 ล่างวิ่ง 6 มี 63 64 62 และ 66 เลขฝัน มีเสียงคนผู้ชายมาเถียงกันบอกเลข 95 93 ถ้า 3 ตัวก็เอา 7 ใส่นะคะ 7 ปู่ให้เอาปู่เขียน 795 และ 793 ค่ะ แคปหน้าจอเลยค่ะ เลขฝันของปู่มีผู้ชายเสียงผู้ชายมาเถียงกันตัวเลขจะออกเนาะ 95 93 ค่ะ ขออาจารย์ไข่ค่ะ ปู่ชีปะขาวมาเอาเลขมาให้เป็นเลข 6 ตัวเนาะ 9291 ตัดเล่นเอานะคะ ตัดเล่นเอา เอาตัวเลขมาจากเมืองลาว แต่ลาวออกไปแล้ว 21 นะคะ ต่องวด 691 693 ตัดเล่น 2 ตัวมี 19 59 และ 99 ค่ะ จากช่องมีโชคค่ะ น้องมีโชค คนมีโชค จากช่องคนมีโชคเนาะ ต่อไปค่ะหลวงพ่อไม่อยากดังเนาะงวดที่แล้วหลุดนะคะ มางวดนี้ 391 ตัวเลขหลวงปู่จะน้อยนะคะ น่าลงทุนเนาะ 39 31 91 และ 31 2 ตัวมี 05 ค่ะ เข้ามาหลายงวดนะคะ เพิ่งจะหลุดของงวดที่แล้วเนาะ มางวดนี้ค่ะ หลวงพ่อไม่อยากดัง จากช่องใหญ่เนาะ ช่องหลายๆช่องนะคะที่ลงเนาะ เซียนขาค่ะ เซียนขาชัยภูมิ งวดที่แล้วหลุดเนาะ มางวดนี้ปู่สีเงิน 362 057 1402 ผีเด็กบอก 8682 เลขธูป 962 เลขธูปตรงกับเลขปู่สีเงินให้นะคะ 62 เนาะ 62 26 ทุกอย่างก็ลงทุนก็กลับด้วยเนาะ แคปหน้าจอไว้เลยค่ะ ต่อไปค่ะ ของน้องนิดจิตสัมผัสจากช่องมีโชคเนาะ จากคนมีโชค ช่องคนมีโชคนะคะ มางวดแรกเป็นน่านำเสนอนะคะ งวดแรกนี้น้องแบบมีเรื่องปาฏิหาริย์ ติดตามจากรายละเอียดจากช่องมีโชคได้นะคะ น้องฟังดูแล้วน่าพิจารณาเนาะ ฝันเป็นจริงนะคะ น้องนิดนะคะ ฝันว่าปู่เอาลูกแก้วมาให้อะไรนี้นะ พอความเป็นจริงก็ได้จริงๆ เลยนะคะ เลขฝันปู่ให้มามี 41 42 44 และ 45 เน้นที่ 42 และ 44 เลขธูป 727 ปู่อยากได้ฝายน้ำนะคะ ที่ปู่ก็เลยบอก แต่น้องไม่ได้เล่ารายละเอียดนะคะ ว่าฝันแบบไหนเนาะ ให้แต่ตัวเลข เล่าแต่ตัวเลขให้ บอกแต่ตัวเลขมาเนาะ ก็ 42 และ 44 เลขธูปที่ขอ 272 ซื้อง่ายนะคะ เลขเบิ้ลเนาะ เผื่อออกบน เผื่อออกเลขเบิ้ลเนาะ น้องนิดจิตสัมผัสค่ะ เลขมีที่มาสี่งวดติดนะคะ สี่งวดติดเข้าสี่งวดติดนะคะ มางวดนี้สองเม็ด สองเม็ด โดดๆ นะคะ ซึ่งตรงใจแอดมากเลยนะคะ ก็ซื้อไว้แล้วเนาะ 95 ทะเบียนรถนะคะ สอง ขอโทษค่ะ 95 และ 91 ค่ะ กลับด้วยนะคะ ตัวเลขนี่แค่นี้เนาะ ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ได้เลยค่ะ แคปหน้าจอเลยค่ะ ทุกแนวทางทุกตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ พิจารณาให้ดี ชอบชุดไหนชอบของใครของคนฝันแม่นคนไหน หรือปู่ไหนก็หาลอตเตอรี่เนาะ เอาที่ตัวเองชอบนะคะ การลงทุนมีความเสี่ยงมากค่ะ ค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ